อนุญาตไม่บอกก็แล้วกัน เพราะว่าแต่มีหลักฐานอยู่ที่ศาลพอดีมันเป็น ความลับของคนไข้อะนะ เอกสารต่างๆ มีใบรับรองแพทย์อะไรเรียบร้อย แต่เข้าไปหาหมอเรียบร้อยไม่ได้แต่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลตำรวจอะนะครับ
แล้วในส่วนของคดีละเมิดอำนาจศาลวันนี้ครับ คดีละเมิดอำนาจศาล
คดีละเมิดอำนาจศาลของคุณบุ้งค่ะ
ก็อีกคดีหนึ่งก็ต่อเลยก็เป็นมีคดีที่ กรณีที่คุณบุ้งและน้องหยกความจริงมีสองคนนะ
ครับ
ถูกกล่าวหาจากผู้อำนวยการศาลเนี่ยว่าได้กระทำการละเมิดอำนาจศาล โดยการกรณีที่บุ้งกับน้องหยกเนี่ยได้มาเยี่ยมผู้ต้องหาคดี 112 ที่ถูกตัดสินลงโทษ เมื่อหลายเดือนก่อน และปรากฏว่าเกิดกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจของศาลเนี่ย กับ คุณบุ้งข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวไปไต่สวนเอามีการปะทะกันจนกระทั่งบุ้งได้รับบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลก็มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกัน เหตุเกิดที่บริเวณนอกอาคารศาลบริเวณข้างหลังที่เรายืนอยู่เนี่ย มีการเอา กระบองเหล็กที่ว่าดิ้วตีจนบุ้งได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักเย็บหลายเข็มอยู่ อันนี้ปรากฏว่า ทางเจ้าหน้าที่ศาลเขาก็มายื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยว่า ให้ ว่าบุ้งกับหยก ละเมิดอำนาจศาล คืออันนี้มันเป็นกรณีที่เป็นกฎหมายที่ให้อำนาจศาลในการจะลงโทษคนที่ประพฤติตนไม่เรียบร้อยในศาล ซึ่งทางเราก็ต่อสู้ตั้งแต่ชั้นแรกแล้วว่ามันเป็นกรณีที่ หนึ่งไม่ได้เป็นการละเมิดอำนาจศาลเพราะไม่ได้อยู่ในห้องพิจารณา และไม่ได้เป็นกรณีที่ ถูกทำให้กระบวนพิจารณาล่าช้า แต่จะเป็นความผิดโทษฐานอื่นก็ต้องว่าไปก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์ให้อัยการสั่งฟ้อง หรือว่าบุ้งจะไปแจ้งความตำรวจก็ว่ากันไป เพราะกรณีละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันเป็นกรณีที่ ศาลไต่สวนและสั่งเองได้เลยเป็นอำนาจตามวิธีพิจารณาความแพ่ง จำคุกไม่เกิน6 เดือน ปรับไม่เกิน500 บาท อันนี้วันนี้บุ้งป่วยก็เลยขอศาล ทีแรกศาลท่านก็ต้องขึ้นไปปรึกษา ทีแรกท่านมีความเห็นว่าไม่น่าจะเลื่อนน่าจะไต่สวนลับหลังได้ ทนายความก็เลยบอกกับทางศาลว่า ขออนุญาต ว่าอยากให้ไต่สวนต่อหน้าเพราะเป็นกรณีที่เพื่อประโยชน์ของเด็กเพราะมันมีโทษจำคุกด้วยประกอบกับหยกเนี่ยก็ไม่ได้มาศาลเพราะเขาไม่ได้รับหมายหรือยังไงผมไม่ทราบนะแล้วเขาเป็นเยาวชน คือผมกังวลใจว่าเยาวชนเนี่ยจะถูกดำเนินคดี ซึ่งเป็นคดีอาญาแน่ เพราะมีโทษจำคุกเนี่ย จะ ต้องมีนักจิตวิทยาไหม จะต้องมีที่ปรึกษากฎหมายไหม หรือจะไต่สวนได้เลยแล้วเอาไปติดคุกได้เลยหรือจะจำคุกได้ไหมเพราะเยาวชนเนี่ย คือบุกหยกทุกวันนี้ก็15 เศษยังเป็นเยาวชนอยู่แน่นอนตามกฎหมาย เด็กนะ ซึ่งอันนี้ก็ ผมก็กังวลใจท่านจะไต่สวนท่านก็เลยขึ้นไปปรึกษากับทางผู้บริหารท่านว่างั้นนะ พักการพิจารณาไปที่ให้พวกเรารอเนี่ยแหละ แล้วสักพักหนึ่งก็ลงมาว่าทางผู้บริหารเห็นควรให้เลื่อนไปเพราะผมโต้แย้งไว้ว่า ความจำจริงๆแล้วเนี่ย เป็นอำนาจของศาลเลยหรือเปล่าเนี่ยยังต้องโดยไม่ต้องรอฟังรับหลังได้หรือไม่ยังเป็นประเด็นอยู่นะยังเป็นประเด็นอยู่ แต่เอาเถอะถ้าท่านว่ามีอำนาจจะทำได้โดยรับหลังจำเลยได้ก็ผมก็ไม่ขัดข้องอ่ะเพียงแต่ว่า วันนี้เราอยู่ในอาณาบริเวณแห่งความรู้สึกของผู้คนต่อศาลยุติธรรม คือการให้โอกาสประชาชนในการต่อสู้คดีเต็มที่เนี่ยมันน่าจะดีกว่า คือผมกับศาลก็ลงเรือลำเดียวกันก็คือเราก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมอ่ะ ถ้าอะไรที่เป็นอำนาจก็อาจจะต้องใช้อำนาจในทางที่เมตตาธรรมซึ่งวันนี้ท่านก็ตัดสินโดยเมตตาธรรมนะ ท่านก็ให้เลื่อนไปซึ่งผมก็ โล่งอกไปเพราะไม่งั้นผมต้องไปตอบคำถามกับเด็กเยอะแยะเลยว่า มันสืบพยานลับหลังได้ไหมคดีติดคุกเนี่ย ถึงแม้เราจะบอกว่าได้ มันเป็นคดีละเมิดอำนาจศาลอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงต่อความเชื่อถือศรัทธา ของคน วันนี้ผมก็เลยขอขอบคุณศาลอาญากรุงเทพใต้และคณะผู้พิพากษาที่ได้ใช้วิจารณญาณไม่ใช่ว่าท่านตัดสินตรงใจเราแล้วเราไปขอบคุณท่านนะ แต่ผมเห็นว่าเป็นการตัดสินในสถานการณ์ที่ ความเชื่อมั่นและศรัทธาในกระบวนการยุติธรรมมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านตัดสินใจผมว่าถูกแล้ว ให้เด็กเลื่อนไปอ่ะเพราะผมบอกแล้วว่า บุ้งก็ป่วย แล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ใน ประกันตัวอยู่ที่นี่อยู่ในอำนาจศาลอยู่แล้วมันหนีไปไหนไม่ได้หรอก จะลงโทษเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันไม่ขาดอายุความ ครับ
ท้ายที่สุดคือเลื่อนไปเป็นวันไหน
เลื่อนไปวันนี้
ไต่สวนวันที่ 22 มกราคม ก่อนแล้วก็นัดฟังคำสั่ง 26 เลยวันเดียวกับ ถอนประกันน่ะ
ซึ่งในคดีละเมิดอำนาจศาลในอนาคตในอีกเดือนข้างหน้าเนี่ยค่ะ ทางน้องหยกก็จะต้องมาด้วยถูกไหมคะ
คือหยกเนี่ยผมไม่ได้เป็นที่ปรึกษากฎหมายของเขานะ อาจจะรู้จักกันน่ะเพียงแต่ว่าเขาก็มีที่ปรึกษาแต่หยกเนี่ยไม่ได้รับหมายมั้งผมเข้าใจว่าหยกไม่ได้รับหมาย หยกยังไม่รู้เลยว่าถูกดำเนินคดีนี้
คือในส่วนของหยกเนี่ยเขาตัวเขาเป็นเยาวชนเนี่ย จะมี ศาลที่เป็นศาลอาญากรุงเทพใต้เป็นศาลที่เป็นคนที่อายุเกินเยาวชนแล้วเนี่ยก็จะมีอำนาจพิจารณาคดีไหมฮะตรงเนี้ยในส่วนของ
ถ้าถามผมนะ ผมว่าไม่มีเพียงแต่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นทางกฎหมายอ่ะ ซึ่งเขาอาจจะคิดว่าทำได้ก็ได้ ก็ทำไป
เราจะต้องส่งให้มีการชี้เขตอำนาจศาลไหมฮะวินิจฉัยชี้เขตอำนาจศาลอะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ผมอยากให้ที่ปรึกษากฎหมายของหยก
เกี่ยวกับเรื่องนัก อะไรอย่างเงี้ย
ที่ปรึกษากฎหมายของหยก เพราะจริงๆแล้วเนี่ย การดำเนินคดีต่อเด็กเนี่ย แม้แต่เราจะบอกเอ้ยมันละเมิดอำนาจศาลในศาลผู้ใหญ่ ศาลผู้ใหญ่ขึ้นบัลลังก์ตัดสินเนี่ย คือกฎหมายเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่า แม้แต่คดีศาลผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเยาวชนเป็นจำเลยเป็นหรือเป็นผู้เสียหายหรือเป็นพยานต้องให้อยู่อีกห้องนึงนะ ห้ามเผชิญหน้ากับผู้กล่าวหา การถามตัว น้องที่เป็นเยาวชนในศาลผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องถามผ่าน นักสังคมสงเคราะห์แปลความหมายไม่สามารถที่จะอยู่ในห้องพิจารณาเดียวกันได้เขาถึงมีห้องพิจารณาคดีเด็กไง แม้แต่ในศาลผู้ใหญ่นะ คราวนี้ปัญหาว่าหยกเนี่ยกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหา ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนและปรับ500 บาทเนี่ย เราจะให้โอกาสเด็กยังไงอันนี้ต้องไปถามโฆษกศาลยุติธรรมแล้ว ว่าถ้าบอกว่าทำได้ จะได้ไปเปิดตำรากฎหมายกันก็เรียกร้องนะว่า คณาจารย์นักนิติศาสตร์ทั่วประเทศไทยตอนนี้ที่สอนวิชาเด็กหรือกฎหมายเด็กเนี่ยว่า กรณีที่เด็กถูกดำเนินคดีละเมิดอำนาจศาลเนี่ย ศาลผู้ใหญ่สามารถสืบพยาน ต่อหน้าเด็กได้เลยจริงหรือเปล่า มีอำนาจในการออกหมายเรียกเด็กมา สืบพยานได้ไหม เพราะนี่เป็นความเห็นผมนะว่าไม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากผมเป็นทนายความผมไม่มีอำนาจหรอก ผมอย่างมากที่สุดก็ไปต่อสู้แทนหยกว่าคุณไม่มีอำนาจแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครแพ้หรือชนะ มันอยู่ที่ว่าบ้านเมืองนี้จะเอาหลักกฎหมายยังไงกันน่ะ จะเป๊ะๆหรือเปล่าใช่ไหม จะถอนประกันไหมวันนี้ก็เกือบจะไม่ได้เลื่อนนะเพราะว่ามัน ศาลบอกว่าพิจารณาลับหลังได้นะ คือผมไม่อยากพูดอะเอาไปดูคดีอื่นก็แล้วกันปัญหาที่มันเกิดขึ้นในคดีความในศาลอาญาศาล ยุติธรรมทุกวันนี้ มันจะเกิดจากความ ที่คนเขาไม่เข้าใจศาลน่ะ คือถ้าเขาเข้าใจมันก็ไม่มีปัญหา เขาไม่เข้าใจมันก็เกิดจากว่าเราผิดเองหรือว่าเขาเข้าใจผิด ครับ ก็ ต้องว่ากันไปเรื่องเด็กอย่างที่คุณถามอ่ะถ้าถามผมผมเห็นว่าไม่ได้ ดำเนินคดีเด็กที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ได้ อันนี้เป็นความเห็นทางวิชาการนะ
ได้ครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ เมื่อสักครู่นี้มีการ
ก็วันที่22มาฟังเขาจะได้บอกว่าเขาตีเด็กด้วยความเมตตายังไง <laughs> เด็กมันบาดแผลเยอะแยะ
ก็เป็น นะครับทางทนายกฤษดางนุชจรัสนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักครู่หนึ่งทุกท่านแป๊บหนึ่ง ภาพเสียงชัดเจนไหมเห็นพี่แก๊ปบอกว่าเสียงเบา
ความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลเนี่ยเขาใช้เฉพาะเพื่อปกป้องให้การดำเนินกระบวนพิจารณามันไปได้ง่ายแต่ถ้าเป็นความผิดอื่นเช่นหมิ่นประมาทศาล
ก็นะฮะในวันนี้ ทางทนายกฤษดางนุชจรัสนะครับก็ได้มีการนะฮะ ให้สัมภาษณ์ความเห็นทางกฎหมาย นะครับหลังจากที่น้องหยกเนี่ยท่านผู้ชมครับ ที่เขามีเรื่องกันหน้าศาล อาญากรุงเทพใต้
แล้วก็จะไปฟังบท
ศาลยุติการไต่สวนได้เองเลยไหมในคดีเนี้ย
ก็อำนาจศาลมีทุกอย่างฮะคือไม่รับเรื่องเลยก็ได้เพราะเห็นว่าไม่เป็น
โดยที่ ค่ะ ค่ะ
หรือ ลงโทษก็ได้หรือยกฟ้องก็ได้หรือไม่รับเรื่องเลยก็ได้เป็นอำนาจของท่าน
ค่ะ
แต่โดยความเป็นจริงเนี่ย เมื่อสมัยสัก30 ปีที่แล้วอะเราเคยขอเรียกร้องให้แก้กฎหมายละเมิดอำนาจศาล โดยให้ไต่สวนโดยผู้พิพากษาองค์คณะอื่น
ทนายหันด้านนี้
เช่น เอาศาลอาญากรุงเทพรัชดามาไต่สวนคดีละเมิดที่นี่อะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะได้ไม่เป็นกรณีเพราะว่าคดีของหยกกับบุ้งเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า ผู้กล่าวหาคือผู้อำนวยการศาล เป็นข้าราชการใต้บังคับบัญชาของ คนที่ตีเด็กหรือ มีปัญหากับเด็ก อาจจะไม่ตีก็ได้หรือตีก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นผู้กล่าวหาอีกคนคือตำรวจศาล ซึ่งมันเป็นเจ้าหน้าที่ที่ประชาชนเขามองเขาก็รู้ว่าเป็นลูกน้องคุณน่ะ เพราะฉะนั้น
ทนายหันด้านนี้นิดนึง
ปัญหาที่สมควรที่จะแก้ไขก็คือว่าการไต่สวนเนี่ยควรจะใช้ องค์คณะหรือผู้พิพากษาที่อยู่ในหน่วยงานอื่นครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะทนาย